สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับผมนายชิโร่มาสเตอร์อีกแล้วที่ในเกม Devil May Cry ภาค 4 นะฮะ เรายังในระบบเป็นดันเต้เหมือนเดิมนะ สำหรับ mission นี้คงไม่เจอบอสอะไรแปลกๆนะฮะคงไม่เจอบอสอะไรแค่เดินไปถึงจุดหมายแค่นั้นพอนะฮะ ส่วนไอตัวพวกมะเขือนี้อย่าโดนมันนะฮะถ้าโดนเราจะโดนดูดจากล่างนะฮะเสียเวลานะฮะ วิ่ง ไม่สนครับเราไม่สน อ้าวไอ้เหี้ย ไม่ได้เล่นนานลืมหมดแล้ว นะมัวแต่ไปเล่นเกมอื่นนู่น น่ะเจออะไรอีกแล้ว ไม่เล่นนานนะฮะกดไปไม่ค่อยถูกเหมือนกันฝีมือตกไปเยอะนะฮะ เฮ้ย มาแล้ว ตาย อ่ะ ไป ถ้าได้ยินเสียงช็อตก็ขอโทษด้วยนะแต่พยายามจะไม่ให้มันดังมาก นี่อัด3รอบแล้วนะ รอบแรก frame rate ตกรอบสองเสียงเกมดัง รอบ3หวังว่ามันจะ perfect เฮ้ย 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 นี่จะถอยไปไหน ไปไหนแล้ววะ จบไม่ขึ้นใช่ไหม อุ้ยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยลืมเปลี่ยนสไตล์ โอ้ยไอ้แอะ อ้าวเหี้ยที่หมายโดนยิงเสายิงโดนเสา ลูกซองเดิมอยู่แล้วช็อตกันเดิมอยู่แล้ว อุ้ยเหี้ย ต้องยิงจอ เฮ้ย โอ้ย ลงมาลงมา ลงมาลงมา ลงมาลงมาลงมา ไม่ตายให้มันรู้ไป ขึ้นได้ป่ะตรงนี้ เหมือนจะ ไม่ได้ ไปต่อหรอไปต่อนะฮะ เสียเวลาอยู่ทำไมโอ้โหต้องบอกเลย ย้อนรอยนะเราต้องเดินตามรอย คือเนโร่เดินมาทางไหนแล้วต้องย้อนรอยทางนั้นย้อนรอยเนโร่นะฮะ อีกแล้ว คือมึงให้กูเจอทุกช็อตเลย มันจะสบายกว่านี้ถ้าไม่มีตัวคอยดูดเข้าไป เกลียดตัวนี้อัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลงมาดิ ไป ขอดู combo ก่อน <laughs> ลืมหมดแล้ว skill list Sword Rebellion เดี๋ยวนะ แล้วสไตล์มันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อ Sword Master อยู่นี่ มันมีแต่กิวก็แมสไว้เสิร์ชช่างแม่งเนี่ยกูใช้รีเยี่ยมเดียวก็ได้ กิวก็แมสจะได้มาแล้วนะจาก mission ที่แล้ว เอาไอ้เหี้ยชิบหายก็ผิด ลองกดท่าดูก่อนเดินทางต่อ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อะไรไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า เอา โอ๊ย อ้าวชิบหายกดผิดเลย รัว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 อ้าไอ้มึง เอาวัดขึ้น ไม่ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ตายซะ อ้าวเอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมดยัง ลองท่าลองท่า เป็นแล้วเว้ยไอ้หากูลองคานตัวนี้จริงเว้ย เฮ้ยทางไหนต่ออ๋อ ไปต่อ เฮ้ยเลดออฟก็เลดออฟทำอะไรดี เอางี้แล้วกันทำง่ายๆเลย แต่ว่า ละ ทีเดียวหมดหรือเปล่ายังไม่หมดเลย นะ เข้ารูเพื่อเก็บ red orb นะตรงนี้มีเก็บ mission นะเราไม่ทำครับ ไปต่อ ลงถ้ำไหมอะลงถ้ำ เดินข้ามสะพานไปครับไม่ต้องกลัวอะไร จบครับ แค่นี้แหละครับ mission นี้ก็มีแค่นี้แหละครับ mission หน้าอาจจะได้เจอบอสนะฮะ ต้องรอชมกันต่อไป สำหรับวันนี้ก็ จบไปนี้ ก่อนนะคือสำหรับวันนี้สวัสดีครับ